บทที่ สี่สิบสอง ของล้ำค่าในคลอง อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี ชินสือโอเอาเครื่องปั๊มน้ำขึ้นมา แต่ไม่ได้จัดการทำความสะอาดเอาหญ้าออก เขาได้เอ่ยกับพ่อไว้เพียงประโยคหนึ่งว่า มีธุระด่วน ก่อนที่จะเดินหนีไป คุณพ่อฉินโยนก้นบุหรี่ทิ้งและขมวดคิ้วพูดออกมา อายุมากขนาดนี้แล้วยังไม่รู้จักทำตัวให้สุขุม เออบักพูดออกมาอย่างมีความสุข เฮ้เพื่อนขอมาจะทำความสะอาดเอาหญ้าออกเองอันนี้ผมทำได้ คุณพ่อฉินรีบขวางเขาไว้การซ่อมเครื่องปั๊มน้ำนี้จะต้องทำร่วมกับไฟฟ้าพลังน้ำ เขาเลยกลัวว่าฝรั่งร่างใหญ่คนนี้จะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้น ชินสือโอขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปยังริมแม่น้ำที่ตำแหน่งเรืออับปางนั้นอยู่ น้ำบริเวณตรงนี้ได้ผสมกับดินเลนจึงกลายเป็นสีเทาดำ ปกติแล้วว่าจะมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยขึ้นมาในอากาศ ก่อนหน้านี้ผู้หญิงที่ซักผ้าบริเวณตรงนี้จะต้องสำลักกับกลิ่นเหม็นเน่าและเดินจากไป เช่นนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะไม่มีคนมารบกวน เขาใช้จิตสำนึกของโพไซดอนนำหีบไม้นั้นขึ้นมาบนฝั่ง และเอาก้อนอิฐสีดำขึ้นมาด้วยหนึ่งก้อน จากนั้นจึงขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากลับบ้านไป หีบไม้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีขนาดความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ความกว้างและความสูงมีขนาดประมาณ สิบ เซนติเมตร วัสดุเป็นเหมือนประเภทไม้บุญนาคซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็ง เมื่ออยู่ในมือจึงมีน้ำหนักที่หนักมาก คิดไม่ถึงว่าแช่อยู่ในดินเลนนานหลายปีขนาดนี้แต่หีบก็ยังคงมีสีที่ดำแอละมันคลับ หลังจากที่เช็ดจนแห้งแล้วเมื่อแสงอาทิตย์ส่องมาที่ด้านบนจึงมีความเงาเป็นประกายบางเบา หีบไม้สีดำได้ถูกแม่กุญแจล็อกไว้ แต่บนตัวโครงกระดูกไม่มีลูกกุญแจติดอยู่ ดังนั้นถ้าอยากเปิดหีบก็คงทำได้แค่เพียงทุบทำลาย ฉินสือโอไม่อยากทำเช่นนั้นเขาจึงเอาหีบไม้วางไว้กลางน้ำจากนั้นก็ใช้จิตสำนึกโพไซดอนเข้าไปในรูของแม่กุญแจ ด้านในนั้นวุ่นวายยุ่งเหยิงและไม่นานก็มีเสียงกรอบดังออกมาพร้อมกับแม่กุญแจของหีบก็เปิดออก เมื่อเปิดหีบออกก็พบว่าด้านในเป็นกระดาษน้ำมันวางซ้อนกันเป็นชั้นๆ คุณภาพวัสดุของกระดาษน้ำมันเหล่านี้อาจจะไม่ทนทานเท่าหีบไม้ หลังจากที่ออกมาเจออากาศจึงรวมตัวกับออกซิเจนอย่างรวดเร็ว เมื่อชินสือโอเอามือไปแตะโดนมันก็แปรสภาพเป็นละอองฝุ่นอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็ปรากฏหินทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีส้มมันวาวออกมา โดยมีความกว้างยาวสูงประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนติเมตร หินก้อนนี้เหมือนกับน้ำผึ้งที่แข็งตัวแล้วไม่มีผิด ลักษณะภายนอกของมันดูดีมากมีความอ่อนโยนและความแวววาวของแสงสีส้ม เมื่อเห็นก็รู้ว่าไม่ใช่ของธรรมดา ชินสือโอหยิบหินก้อนนี้ขึ้นมาแล้วก็พบว่าด้านบนได้เขียนตัวอักษรไว้มากมาย ด้านหน้าสุดได้เขียนอักษรจีนโบราณไว้สองแถว รวมเป็นทั้งหมดแปดตัวด้านตรงข้ามสี่ตัวทั้งหมดสี่ด้านแต่ละด้านล้วนมีเจ็ดตัวเสียดายที่เขาศึกษาอักษรจีนโบราณไม่มากพอ จึงดูออกแค่ว่าเป็นอักษรจีนโบราณ แต่ไม่รู้ว่าอักษรพวกนี้หมายความว่าอย่างไร ถือเล่นในมืออยู่ครู่หนึ่งชินสือโอก็ได้วางหินก้อนนี้ลง เขาเอาฝุ่นละอองของกระดาษที่อยู่ในหีบเทออกมาจากนั้นก็พบว่าด้านในไม่มีของอะไรแล้ว ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่ดึงดูดจิตสำนึกโพไซดอนคืออะไร เขาเอาหินวางลงในน้ำและปล่อยให้จิตสำนึกโพไซดอนออกมา พบว่าระหว่างทั้งสองสิ่งไม่มีแรงดึงดูดซึ่งกันแอละกัน จากนั้นเขาก็เอาหีบวางลงไปและจิตสำนึกโพไซดอนก็แผ่คลุมขึ้นไปบนหีบทันทีทันใด มันดูดซับพลังที่แฝงอยู่ในนั้นอย่างบ้าคลั่ง เหมือนกับปลาวาฬที่กินน้ำ มันเหมือนกับคนที่กระหายมากๆแล้วได้ดื่มน้ำในลำธารที่เย็นฉ่ำและหวานอร่อยอย่างกระทันหัน ชินสือโอดูดรับเอาพลังงานจากในหีบแล้ว คาดไม่ถึงว่าในชั่วขณะนั้นก็ได้มีความรู้สึกที่ล่องลอยเหมือนกับเทพในตำนาน เส้นประสาททุกเส้นก็ลุกพลือขึ้นมา ความรู้สึกสดชื่นที่ได้รับมากกว่าวินาทีที่สำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองในครั้งสุดท้ายเสียอีก ไม่รู้ว่าได้รับความรู้สึกสดชื่นอยู่นานขนาดไหน หลังจากที่จิตสำนึกของชินสือโอกลับคืนสู่สภาพเดิม เขารู้สึกแต่เพียงว่าหัวใจและจิตวิญญาณของเขานั้นสดชื่น จิตสำนึกโพไซดอนก็เหมือนกับแข็งแกร่งมากขึ้นด้วย ไม่รู้ว่าหีบไม้สีดำหีบนั้นได้ถูกแช่อยู่ใต้ดินเลนมาแล้วกี่ปีแต่ก็ยังไม่เน่าเปื่อยผุพัง ในตอนนี้ได้กลายมาเป็นผงไม้ที่ร่วงกระจายลงในน้ำ เหมือนกับจุดจบของรูปแกะสลักไม้แอปเปิลอำพันทองในตอนแรกไม่มีผิด ชินสือโอรับรู้ขึ้นมาทันทีว่าวัสดุของหีบไม้นี้และรูปแกะสลักไม้แอปเปิลอำพันทองน่าจะเป็นชนิดเดียวกัน เพียงแต่ไม่รู้ว่าวัสดุที่เป็นลักษณะเฉพาะนั้นคืออะไร คิดไม่ถึงว่าจะใช้ได้ผลกับหัวใจโพไซดอนได้อย่างมหัศจรรย์ ถ้าหากครั้งหน้าได้พบเจอสิ่งของประเภทนี้อีก จะต้องไม่ดูดรับพลังโดยตรงจำเป็นต้องศึกษาวิจัยวัสดุก่อน ในเมื่อไม่มีหีบแล้วชินสือโอจึงเอาหินสีส้มใส่เข้าไปในกล่องเค้กที่หามาได้ เขาไม่รู้ว่าของสิ่งนี้คืออะไร แต่ว่าจากสัญชาตญาณแล้วมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นของมีค่า เพราะว่าลักษณะภายนอกของมันช่างดีเลิศเหลือเกิน เช่นนี้สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือชิ้นโลหะสีเทาน้ำตาลที่ได้เก็บขึ้นมาพร้อมกัน มันมีความยาว สิบ เซนติเมตร ความกว้างและความหนาประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับหินก้อนเล็กๆ บริเวณขอบไม่ค่อยเสมอกันด้านหน้ามีอักษรจีนเขียนไว้สี่ตัวซึ่งอักษรทั้งสี่ตัวนี้สินสือโออ่านแล้วเข้าใจ โดยอักษรได้เขียนไว้ว่า บัลลังก์เทียนชุน ของสิ่งนี้ดูแล้วไม่ใหญ่แต่เมื่ออยู่ในมือกลับมีน้ำหนักที่หนักมาก ก้อนขนาดเท่ากับฝ่ามือขนาดนี้ชินสือโอจึงเอาไปชั่งดูสักหน่อย คิดไม่ถึงว่าจะมีน้ำหนักถึง สี่ร้อย กรัม ของสิ่งนี้ทำมาจากวัสดุอะไรเนี่ย ชินสือโอขมวดคิ้วและครุ่นคิดทองเงิน ทองแดงเหล็ก ทั้งหมดนี้ต่างก็ดูไม่เหมือนเขายังไม่เคยเห็นโลหะสีเทาน้ำตาลแบบนี้เลย ถ้าหากว่าเป็นเหล็กที่ขึ้นสนิม สีก็จะไม่ออกมาเป็นเช่นนี้ เมื่อคิดไม่ออกก็ไม่คิดแล้วยังไงจิตสำนึกโพไซดอนก็ได้รับความแข็งแกร่งขึ้น ชินสือโอได้รับมามากพอแล้วเขาเอาก้อนโลหะวางไว้บนโต๊ะจากนั้นจิตสำนึกโพไซดอนก็ข้ามผ่านสิ่งกีดขวางในอากาศอย่างรวดเร็วและเข้าไปที่ทะเลของฟาร์มปลา นี่เป็นความสามารถอีกอย่างหนึ่งของจิตสำนึกโพไซดอน มันมีความคล้ายกับความคิดเล็กน้อย สามารถไปได้ทุกที่ในชั่วพริบตาเดียว ขอเพียงแค่ที่แห่งนั้นมีน้ำและเป็นที่ที่หัวใจโพไซดอนเคยไปมาก่อนหน้านี้และได้บุกเบิกอาณาเขตของโพไซดอนออกสู่ทะเล เห็นได้อย่างชัดเจนว่าลูกปลาคออดอยู่ในฟาร์มปลาอย่างคุ้นเคย ก่อนหน้านี้เมื่อหัวใจโพไซดอนลงไปในทะเล พบเจอฝูงปลาได้อย่างยากลำบากมาก ในตอนนี้เพียงแค่เดินไปสามก้าวก็จะสามารถพบเห็นปลาและห้าก้าวก็จะสามารถพบเห็นฝูงปลาได้ ทั้งฟาร์มปลาจึงเป็นภาพที่มีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยพลัง ก่อนหน้านี้ที่ชินสือโอกำลังจะออกมาเขาได้มอบหมายงานในฟาร์มปลาให้กับชาร์ก ชาร์กเพิ่งซื้อลูกปลาหมึกกระดองและปลาหมึกกล้วยมาล็อตหนึ่ง ในตอนนี้ก็เป็นเวลาหัวค่ำชาร์กได้สั่งให้เรือขนส่งเปิดห้องชั้นล่างสุดในเรือ จากนั้นก็เอาลูกปลาหมึกกล้วยจำนวนมากดั่งเม็ดฝนย้ายลงไปในก้นทะเล ปลาหมึกกระดองและปลาหมึกกล้วยเป็นสัตว์ในทะเลที่มีความสำคัญต่อห่วงโซ่อาหาร หน้าที่สำคัญของพวกมันคือการแบกรับเลี้ยงดูปลาคออด ปลาคออดเป็นปลาที่กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร พวกมันกินปลาชนิดอื่นและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นอาหาร เมื่อกินมากตัวของมันก็จะโตเร็วมากเช่นกัน หากพวกมันได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ ประมาณ สิบ ปีปลาคออดก็จะสามารถตัวใหญ่ได้ถึง หนึ่ง เมตร และภายใต้การเพาะเลี้ยงปลาคออดที่ให้มันได้กินอาหารอย่างเต็มอิ่มแบบนี้ ใน สอง ปีก็สามารถเติบโตได้ถึง หนึ่ง เมตรแล้ว หลังจากที่ร่วงลงไปในน้ำปลาหมึกกระดองและปลาหมึกกล้วยต่างก็ตื่นกลัวมาก ร่างกายของพวกมันฉอวัดเฉวียนอย่างอ่อนแอและลงไปที่ก้นทะเลอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็มุดเข้าไปในซอกพื้นที่ว่างของหินโสโครกหรือขยะใต้น้ำ ถึงอย่างไรลูกปลาคออดก็ยังเล็กตอนนี้พวกมันกินอาหารสัตว์และแพลงก์ตอนเป็นอาหาร อาหารอย่างปลาหมึกกระดองและปลาหมึกกล้วยก็ยังคงกินไม่ได้ แต่ว่าในฝูงปลาเทราสายรุ้งจำนวนมากที่หนักประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัม พวกมันเป็นปลาที่กินอาหารทุกชนิด เมื่อเห็นปลาหมึกกล้วยที่อ่อนนุ่มแสนอร็ดอร่อย มันจึงพุ่งออกมาจากหินปะการังอย่างรวดเร็ว พอเจอกับปลาหมึกน้อยปากอันใหญ่โตของพวกมันก็ได้กลืนกินลูกปลาหมึกเข้าไป เดิมทีลูกปลาคออดรู้สึกแปลกประหลาดใจกับปลาเทราสายรุ้งมาก พวกมันพากันรุมล้อมขึ้นมาดูเจ้าตัวใหญ่ที่รูปร่างภายนอกไม่เหมือนกับตัวเอง สุดท้ายเมื่อเห็นปลาเทราสายรุ้งมีวิธีล่าสัตว์อย่างโหดร้าย มันจึงตกใจกลัวจนพากันว่ายหนีไป วาฬขาวน้อยฉิวฉิวก็เที่ยวเล่นอย่างเบิกบานใจอยู่ด้านนอก แต่ว่าอาหารที่มันกินไม่ใช่สัตว์ทะเลจำพวกปลาหมึกกล้วย เป้าหมายของมันคือลูกปลาคออดและยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากลูกปลาเทราสายรุ้งเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในหินปะการังไม่ทัน มันก็จะกลืนกินลงไปด้วยกัน ฉิวฉิวล่าเหยื่อเป็นอาหารโดยไม่ต้องไล่จับ มันเอาปากอันใหญ่ดูดน้ำทะเลและปลาเล็กปลาน้อยที่อยู่ข้างกายเข้ามาในปากพร้อมกัน จากนั้นก็พ่นน้ำทะเลออกมาส่วนสาหร่ายทะเลและปลาเล็กปลาน้อยก็ลงไปที่ท้องของมันทั้งหมด หลายวันแล้วที่ไม่ได้เจอฉิวฉิวดูเหมือนค่อนข้างโตขึ้นแล้ว เดิมทีลำตัวมีความยาวเพียงประมาณเมตรครึ่ง ตอนนี้ตัวยาวเกือบจะถึงสองเมตรแล้ว ผิวด้านนอกก็ขาวเกลี้ยงเป็นมันมากขึ้น เมื่อขยับตัวว่ายอยู่ในน้ำเงาร่างมีความองอาจมากยิ่งขึ้น หลังจากที่จิตสำนึกโพไซดอนดูดรับพลังงานจากในกล่องแล้วจึงมีความแข็งแกร่งมากขึ้น สามารถโยกย้ายได้หลายสิบเมตรชินสือโอโบกมือเพียงครั้งเดียวพลังงานโพไซดอนก็สามารถมีผลกระทบต่อน้ำมากกว่า หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร เมื่อเห็นฉิวฉิวจิตสำนึกของโพไซดอนก็ได้เกาะติดขึ้นไป วาฬขาวน้อยก็รับรู้ได้อย่างทันที มันจึงส่ายหัวแกว่งหางว่ายน้ำไปรอบๆอย่างเบิกบานใจ ชินสือโอสั่งให้จิตสำนึกของโพไซดอนไปสำรวจดูที่ก้นทะเล ฉิวฉิวได้ติดตามไปซ้ายขวาอย่างใกล้ชิดและมักจะพ่นน้ำออกมาด้วยเสียง ตูมตูมอย่างเบิกบานใจเลียนแบบการขับเคลื่อนของเจ็ตสกี เห็นร่างเงาของวาฬขาวตัวน้อยลูกเรือที่อยู่บนเรือขนส่งสินค้าก็ร้องออกมา พระเจ้าวาฬขาวรีบดูเร็วคิดไม่ถึงว่าตรงนี้จะมีวาฬขาว ชาร์กกล่าวเตือนคนพวกนั้น เฮ้เพื่อนทั้งหลายถ้าพวกนายแค่ดูกันอย่างเงียบๆอย่างนั้นฉันก็ยินดีมากแต่ถ้าพวกนายจะทำอะไรเจ้านั่นฉันกล้าพนันได้เลยว่าชีวิตที่เหลือของพวกนายจะนั่งเรือไม่ได้อีกเลย ความหมายของเขาก็คือชีวิตที่เหลือของพวกนายจะสามารถทำได้เพียงแค่ใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็น รอยสักรูปเทวดาและปีศาจที่อยู่บนไหล่ขวาของนิวเซนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยจู่โจมของกองกำลังพิเศษฉุกเฉินแคนาดาอธิบายออกมาด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้ฟาร์มปลาพัฒนาไปอย่างมีระเบียบขั้นตอน ชาร์กและเรคอต่างก็มีความซื่อสัตย์ในหน้าที่ ชินสือโอจึงไม่มีอะไรต้องคอยจับตาดู อีกทั้งยังให้พลังควบคุมสัตว์ทะเลแก่หินปะการังแล้วบ้างเล็กน้อย เขาจึงเอาจิตสำนึกกลับมาที่ร่างกายและในขณะนั้นพ่อแม่เขาก็ได้กลับมาพอดี คุณพ่อฉินเดินไปที่หน้าโต๊ะเพื่อที่จะดื่มน้ำ สายตาเหลือบไปเห็นโลหะสีเทาน้ำตาลที่ฉินสือได้วางทิ้งไว้บนโต๊ะ เขาจึงตกใจอย่างมากขึ้นมาทันที และพูดออกมา เอ๋ของนี่มาจากไหน ชินสือโอเอ่ยถามขึ้น ผมเก็บได้ทำไมเหรอ มันคืออะไร ใบหน้าอันคล้ำของคุณพ่อฉินก็ได้ถูกกระตุ้นจนเป็นสีแดงก่ำ เขาพูดอย่างตื่นเต้นขึ้นว่า มันคืออะไรมันก็คือของดีนะสิ